เพื่อนๆรู้จักชลอมกันไหมคะ ชลอมเป็นเครื่องจักสานของไทยที่ใช้เป็นภาชนะใส่สิ่งของต่างๆ และเป็นสัญลักษณ์การค้าขายของไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ เป็นเครื่องจักสานที่สานขึ้นจากตอกไม้ไผ่บางๆ และมีหูหิ้ว ในสมัยก่อนจะนิยมสานชลอมขึ้นมา ก็เพื่อใช้เป็นภาชนะใส่ผัก ผลไม้และสิ่งของต่างๆ ยังมีการใช้ชลอมสำหรับการประกอบพิธีกรรม เช่น ประเพณีการทำขวัญข้าว หรือประเพณีตานก๋วยสลาก และชลอมนะคะยังมีบทบาทในการสร้างภาพจำให้กับคนไทย โดยในละครโทรทัศน์เรื่องบ้านทรายทองนั้น พจมานสว่างวงศ์ก็ได้ถือชลอมเดินเข้ามาในบ้านทรายทอง และถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะไม่มีการใช้ชลอมอย่างแพร่หลายเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ยังสามารถพบเห็นชลอมได้ไม่ยาก เพราะมีชุมชนหลายแห่งที่ยังคงสืบสานการถ่ายทอดการสานชลอม เพื่อคงไว้แก่คุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทย และชลอมนะคะ ยังได้เป็นตราสัญลักษณ์เอเปก 2022 ที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้อีกด้วย